สวัสดีจ้ามาพอกับเกษตรยามค่ำนะจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปรีวิวขนมนะจ้าบ่รู้ว่าเป็นขนมหยังนะจ้า กำลังฮิตๆเลยนะจ้าก็คือ ขนมตังเม่นั่นเองนี่จ้านี่เป็นขนมใหม่เด้อจ้านี่ ที่แม่เมืองรีวิวเด้อจ้านี่ เฮาได้มาสี่อันเด้อจ้าที่จริงเฮาว่าสิซื้อมาหลายกว่านี้เด้อจ้าเดี๋ยวเฮาสิลองซิมก่อนเด้อจ้าหามันแซ่บเฮาสิไปซื้ออีกเด้อจ้า เดี๋ยวเฮา ไปแกะกันเลย นี่ข้างในก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ อ่ะ เฮามาแกะกันเลยจ้า นี่เอากรรไกรตัด เอาตัดบ่ออกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวแกะดอนเด้อจ้านี่ นี่จ้าเฮาก็แกะเสร็จแล้วจ้ามันก็สิเป็นแบบนี้เลย นี่จ้านี่ น่ากินมากเลยนะจ้าหากผู้ใดสนใจฝากเข้าซื้อได้เด้อจ้าเข้าขาย เอ่ออันละเจ็ดบาทเด้อจ้า นี่ เฮาสิขายเด้อจ้านี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อที่หมู่บ้านที่เฮาอยู่เด้อจ้าเฮาไปซื้ออีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือขอกำไรเด้อจ้า นี่ นี่เด้อจ้าเดี๋ยวเฮามาซิมกันเลยเด้อจ้านี่ หวานมากเลยจ้ะแข็งด้วย หวานจ้ะ แต่กะ แซ่บอยู่จ้ะ นี่ รสชาติก็คือหวานแล้วจ้ะมันก็หอมด้วยจ้ะ นี่ ไปหาซื้อตามกันได้เลยนะจ้ะหากผู้ใดอยากลอง ซิมนะจ้ะแต่ก็แซ่บอยู่นะจ้ะนี่ นี่ละจ้ะมันก็คือใหม่อีหลีเลยนะจ้ะ นี่นะจ้ะเฮาก็ให้หน้าแล้วก็ เออยายชิมแล้วจ้ะยายก็บอกว่ามันหวานได้จ้ะน้าก็บอกว่ามันหวานได้จ้ะแต่ว่ามันก็หวานโพดได้จ้ะแต่มันก็แซ่บอยู่ได้จ้ะอันนี้คือขนมโบราณได้จ้ะเป็นตังเม่ได้จ้ะที่คือใหม่มากๆเลยได้จ้ะ นี่ คืออีหลีเลยได้จ้ะนี่ กล่องบ่โฟกัสจ้ะนี่ คลิปหน้าเฮาสิมารีวิวอีหยังกะถ้าเบิ่งติดตามกันไว้เลยเด้อจ้าคลิปหน้าเฮาน่าจะมารีวิวขนมเยลลี่ลูกตาเด้อจ้าแต่ว่า เดี๋ยวเฮารอของมาเด้อจ้าเพราะว่าเฮาสั่งไปแล้วเด้อจ้าแล้วก็เยลลี่ลูกโลกเด้อจ้านี่ เดี๋ยวเฮาสิกัดให้เบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิเป็นเสียงจั่งใดเด้อจ้า กรอบมากเลยจ้ะแล้วก็หวาน เดี๋ยวติดฟันเลยจ้ะ แต่มันก็คือใหม่แล้วจ้ะ อืม รสชาติก็ โอเคอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าหวานเกินไป ถ้ารสหวานกว่านี้ก็แซ่บเด้อจ้ะ อืม โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะในการรีวิวขนมตังเม่หรือขนมไม้เด้อจ้ะก็จบลงไปแล้วเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะหากผู้ใดมักบ่มักคลิปเฮาเด้อจ้ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้ะหรือคอมเมนต์ ให้ได้เลยเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า